อ่านี่พูดถึงนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันพ่อแห่งชาติ
อืม ใช่
ใช่ไหมล่ะ
นะก็ทำให้เราระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
แน่นอนทุกคนต้องคิดถึงท่านแน่นอนนะคะ
แล้วก็ถือว่าทุกคนก็ต้องคิดถึงพ่อของตัวเองด้วยเพราะเป็นวันพ่อ
ใช่
แต่เราก็นึกถึงนึกถึงตลอดจริงๆนึกถึงทุกวันแหละนึกถึงพ่ออ่าแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันพิเศษอ่ะเป็นเป็นวันหยุดด้วยแล้วทำให้เป็นเหมือนกับเป็นวันครอบครัวด้วยนะค่ะ
เนอะ ใช่แล้วที่สำคัญตอนนี้นะช่วงนี้อากาศลมเย็นกำลังมาแล้ว
โอ้ใช่ดีใจจังเลยเวลาวาบวาบมาเพราะมันนานๆทีบ้านเราเวลาร้อนก็ร้อนนะ
เออ บ้านเราร้อนเออ
พอฝนก็ฝนนะแต่พอเริ่มปลายปลายปีนี้โอ้โหเย็นสบาย
ใช่ มันจะรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นมานิดนึงและอีกเรื่องหนึ่งที่นึกขึ้นได้พอ
อะไร
เออเป็นเหมือนเทศกาลด้วยใช่ไหมคะอากาศเย็นด้วย
อืม
แต่งตัวได้สวยขึ้น
อ่ะจริง
อีกรูปแบบหนึ่ง
จริง
เนอะ
ใช่บางทีมันมี layer ขึ้นมาอีกนิดนึงหรือเปล่าแจ็คก็แจ็คเก็ตหรืออะไรอะไร
สเวตตงสเวตเตอร์สีสันหน่อย
นิดนึ งอ่า
เนาะ
แต่บางทีก็แต่งไม่ถูกเหมือนกันนะไม่ค่อยได้แต่งบ่อยไง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญ
อ่ะ
ที่คนนี้นะเขาจะเป็นคนที่มีรสนิยมเก๋
เนี่ย
ไม่มากไม่ล้นไม่เวอร์แต่ไม่น้อยเมื่อเชื่อเขาแล้วทุกอย่างจะดูดี
อ่า อืม อ่าฉันฉันต้องการคำแนะนำมากเลยล่ะ
ต้องการคำแนะนำนะคะ
ใช่ค่ะ
เราไปพบกับเขาเลยค่ะคุณบ๊อบบี้
บ๊อบบี้
ปี้มาแล้วเห็นไหมคะ
เชียร์ตัวเองเชียร์ตัวเอง
อ่ะแค่เขาเลือกเฉดเนี่ยเขาก็เลือกได้ดีละ
อ่ะ เสร็จ
จริงหรือเปล่า
เป็นเราเราอาจจะแบบ
ตื่นมาแบบนี้เลยนะเนี่ย
เออ
ตื่นมาแบบนี้เลยนี่ก็เป็นกลิ่นอายเบา
เฉดเหลืองอันนี้เหลืองจะถึง
เหลืองเหลืองบนเหลืองบนเหลืองบนเหลือง
คือคือเหลืองก็มีหลายเหลือง
มีใหญ่เหลืองเหลือง
นี่โทษนะคะมีหนึ่งเหลืองสองเหลืองสามเหลือง
สองเหลืองสามเหลือง
ๆรองเท้า
สี่
สี่
ก็เหลืองนะคะ
เหลือง
เหลืองใช
สี่เหลืองเนี่ยโทนแล้วก็แว่นตามาถึงแว่นเลย
่ เฉด เฉดสีมันสำคัญเพราะว่ามันมีหลายเฉดสีบางเฉดสีก็เหมาะกับเราบางบางเฉดสีก็ไม่เหมาะ
อ๋อ ดูจากอะไร สีผิวหรือเปล่าคะ
ก็ก็ก็เราเอาไปทาบทาบดูแล้วกระจกบอกเรา
เหรอ
อ๋อกระจกบอกเรา
ปุ๊บอันนี้มันวูบวูบเดินไม่ออกเออ
เหรอ มี
เดินไม่ออก
เดินไม่ออกอันนี้ก็ไม่เหมาะ
อ๋อแล้วมีไหมว่าสีไหนไม่เข้ากับสีสีผิว
ปกติเขาจะใส่เหลืองอ่อนอย่างเงี้ยพาสเทลเขาใส่ไม่ค่อยรอดเพราะมันต้องมีผสมแบบเนี่ย เหลืองที่ผสมดำนิดนึงอ่าอะไรเงี้ย
เข้มเข้มหน่อยนึงอะไรอย่าง
เหลือง
ถึงจะใส่
นี้
ชัดๆหน่อย
ได้ เหลืองอย่างแหม่มใส่เงี้ยบ๊อบใส่ได้เลยหนูใส่บ๊อบ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ไม่ค่อยรอด
มีสีอ๋อสมมุติ
อ๋อ
บ๊อบก็เลยเอาอย่างเงี้ยมาเบรก
ว่า มันไม่ อ
หน่อยื
ม
อ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าสีเนี้ยที่บอกว่าไม่รอดกลายเป็นรอดขึ้นมาเลยเพราะว่ามีตัวอื่นมาช่วย
อ่า ก็ต้องมีนิดนึง
ใช
ถูกถูก
เสริม
่
ต้องถูกต้อง
อ่าฮะ
อ่า
แล้วคุณคุณ มีกางเกงทุกสีป่ะคะที่บ้าน
ไม่ทุกสีหรอกใครจะมีทุกสี
เหรอ เอาก็มันเอาบางคนเขามีจันทร์ถึง ทุกวันเจ็ดวันก็จะมีสีเมนเมนนะนะใช่ไหม
อ๋อ สีเมนเมนพอมีมันเมนพอมีแต่แยกย่อยลงมาฟ้าอ่อนฟ้าเข้มฟ้าอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่
ไม่ได้ถึงขนาด
ไม่
ไม่ครบ
นั้น
ถึงขนาดนั้นอ่าแต่ก็มีสีหลักๆเอาไว้กางเกงผู้ชายอย่างน้อยในตู้นี้ต้องมีกี่สีอ่ะสมมติกางเกง
ฮะ อ่า ต้องมีต้องมี ก็มี สมมุตินั้นน้ำเงินดำเทาขาวฟ้าสีเบจ
ค่ะ
อ่าต้องมีบ้าง
อะไรประมาณแค่นี้พอ
อ่านี่ไง basic ที่ต้องมี
ติดบ้านไว้อ่า
basic basic
เนาะ
อ่าแล้วทีนี้ก็ขึ้นมาถึงเสื้อแล้วก็ขึ้นมาถึง
basic basic อะไรอย่างเงี้ยผสมเอาผสมเอา
ผสมเอา
ใช
เราพูด
่
อีอีตรงผสมเนี่ยแหละมันมันมันเป็นเส้นบางๆเหมือน
ถึง เนี่ย อ่า
ใช
กันนะ
ฮะอ่าฮะ
่
ถ้าผสมผิดหรือเลือกผิดนี่มันชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ
ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนคือกลับบ้านมาเปลี่ยนใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
กลับมาเปลี่ยนใช่ใช่ เออเออเดี๋ยวเพื่อนรอ
เออเดี๋ยวเพื่อนล้อแบบโอ้ตอนแล้ว
อ่า อ่า
หนาวน้องหิมะตกอะไรอย่าง
อ่า
โอ้ไม่ได้
เงี้ย
อ่า
เจ็บปวดเลยนะ
อ่าอ่าอ่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเหมาะกับเสื้อกันหนาวแบบไหนหรือว่าสไตล์ไหนอ่ะ
เวลาหนาวหนาวใช่ไหมฮะคือ
อ่ะสมมุติว่าเราตอนนี้ curvy อ่ะจะใช้อะไรที่เหมาะกับสมมุติว่าหนาวหน่อยนึงแล้วจะทำไง
คือแล้วแต่ว่าเรา แล้วแต่ว่าเราไปไหนด้วยนะ
อ่าฮะ
อ่า
สมมุติว่าถ้าทำทำงานอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยในเมืองมันไม่หนาวมากอะ
เออ
อยากจะแนะนำให้รู้จักคำว่า layer ก็คือการที่แบบว่าใส่ข้างในธรรมดาข้างนอกคลุมนิดนึง
อืม อ่า อ๋
อะไรอย่างงี้แต่
อ๋อไม่ใช่ชิ้นเดียว
อ
ไม่ใช่ชิ้นเดียวถ้ามันคอดิ่งๆก็จะช่วยความ
อ๋ออ๋อ
curvy ได้
ยาอ๋อ curvy ได้อ๋ออ๋อช่วยเห็น
ถูกต้อง
พราง
ไหมฉัน
ครับเพราะเพราะเส้นมันตรงนี่
พรางพราง
ทีนี้แล้วเดี๋ยวฉันจะไปช็อปแชมป์แล้ว
ใช่ไหม ช่วยความ curvy ได้
เออ
อย่างน้อยมันทำให้ฉันยาว
หรือแบบอย่างเงี้ยคาร์ดิแกนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็คือคลุมแล้วก็พันอย่างงี้
เออมันก็ดูมีอะไรยาวลงมา
มันก็เหมาะกับในเมือง
ไง
กำลังพอดีไม่มาก
สมมติ ใช่
อ่
ไม่น้อยเนาะ
อย่าเยอะเยอะแล้วฮามันตลก
า
เอาให้มันสะดวก
อืม
ให้มันสะดวกเพราะว่าเข้าออฟฟิศบางทีเราต้องถอดเพราะมันไม่มัน
สบายในการสวมใส่
จริง
ไม่หนาวทั้งวันเนี่ยฮะถูกไหม
จริง
จริงพอกลางพอเที่ยงปั๊บแดดออกปั๊บเหมือนเดิมเลย
เมืองไทยไม่หนาวทั้งวัน เดี๋ยวเพื่อนล้อเออเดี๋ยวเพื่อน
เออเออเดี๋ยวเพื่อนรอ
อ่าอ่า
ล้อแบบโอ้ตอนแล้วหนาวน้องหิมะตกอะไรอย่าง
อ่า
โอ้ไม่ได้
เงี้ย
อ่า
เจ็บปวดเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าใช่ใช้ใช้วิธีแบบ
นึกออกไหมอ่า
layer ดีกว่า
อ่าถูกต้อง
อันนั้นคือหนาวในเมือง
อืม
ผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายสมมติว่าใส่แจ็คเก็ตเสื้อออฟฟิศถูกไหมฮะถ้าเขา
อ่า
ค่ะ
มีแจ็คเก็ตอยู่แล้วเนี่ยก็ก็ไม่ต้องใส่อะไรละแจ็คเก็ตละพอถ้าเป็นใส่สูทอยู่แล้ว
อืม
ค่ะอันนี้คือในเมืองและสมมติ
ถูก
อืม
เราจะไปเที่ยวไปเที่ยวไปขึ้นดอยไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ทางจังหวัด อ่าอย่างนั้นสามารถอย่างนั้นสามารถคือสามารถใส่แบบว่าเป็นคอเต่า
อ่า
ได้สามารถใส่เป็นนิดนิดอย่างนั้นได้
เป็นไหมพรมได
ใช่ได้หมดได้หมดเพราะว่านั่นคือถ้าเป็นดอยไปเดินคือหนาวจริง
้ ก็ให้ดูตามอุณหภูมิหน่อย
นะ ใช่อุณหภูมิแล้วก็ดูโอกาส
อืม
เพราะว่าสมมติถ้าบนดอยแล้วก็ถ้ามันร้อนก็สามารถถอด ถอดได้ไม่น่าเกลียดคือเราไปเที่ยวเราไป นึกออกไหมฮะ
เราไปไปมีความสุขเนาะ
ใช่ แล้วการหนาวมันก็มี ถ้าเราจะดัดจริตซะหน่อยนะมันมีท่าเดินด้วยนะ
ค่ะ มี
อ่
อุ้ยตายแล้วชอ
ท่าเดิน
า
บดัดจริตอยา
เฮ้ย
<laughs> มันมีความดัดจริต
กดัดจริตแล้ว
ยัง
ในการ
เดินยัง
ไงอะ
ท่าเดิน
ไง
ท่าเดินยังไง
สมมุติว่าคือจริงๆอ่ะเราต้องเดินแบบคนเมืองหนาวอ่ะคือมีความเร่งรีบนิดนึง
ค่ะ
อ๋อ
เวลามันหนาวถูกไหม
อ๋ออ๋อ
อ๋
เดินกอดอกเดินกอดอก
อ๋ออ๋อต้องรีบเร็วเออ
อ
รีบเดินเพื่ออ๋อเดิน
เดินเร่งๆอ่า
เออ
เดินล้วงกระเป๋าเร่งๆนิดนึงไม่ใช่เดินแบบว่าแบบ
เออ เออ
คนเมืองร้อน
เดินไป summer ไม่ได้
ก็ไม่เข้ากับเสื้อ
อ๋ออันนี้เป็นสไตล์
อ่า
อ่า
เก๋มากเห็นไหม
อ่าเทคนิคเทคนิค
สไตล์
เออเออ
เทคนิค make เขาเรียกว่า
แต่ละ
make believe
อ๋อ
รองเท้าล่ะคะรองเท้า
รองเท้าก็ไม่ควรเป็นรองเท้าแตะเพราะว่าถ้าถ้ามันหนาวจริงๆก็รองเท้าแตะมันก็เย็นถูกไหมฮะ
อ่า
อ่าก็เป็นรองเท้าที่หุ้มแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยตามตามตามวาระโอกาส
เนาะ
ตามกาลเทศะที่เราไปด้วยเนอะไปงานอะไรไปไหน
อืม ใช่ รองเท้าเมืองสำหรับเมืองไทยเนี่ยรองเท้ามันไม่ไม่ค่อยได้แตกต่างหรอกมันไม่เหมือนต่างประเทศที่แบบว่าอาจจะต้องเป็นบูทหรืออะไรเงี้ยเมืองไทยไม่ต้องขนาด
บุเออ
อืม
นั้นก็เลยบอกเทคนิคที่แบบว่าเหมาะกับ
ผ้าใบได้
บ้านเรา
ประเทศไทย
แล้วยิ่งตอนนี้นะคะทุกคนก็เชื่อว่าทุกคนคงไม่ได้ไปต่างประเทศ
ใช่
เพราะว่าโควิด
ใช
เราก็หันมาเที่ยวเมืองไทยเอาแล้วก็แต่งตัวให้เหมาะสมกับสภาพ
่ แล้วก็เมืองไทยอ่ะ
สภาพ
อากาศเรา
ถูกต้อง
อากาศ
เนาะ
อืม
ถูกต้อง
แหมชอบชอบเทคนิคชอบทิปของคุณบ๊อบมากนะคะบ๊อบเซถ้าบ๊อบว่าดี
ใช่ไหมฮะ มันต้องดี
ดี
มันต้องดี
มาก
ค่ะ
มากอ่ะแล้วสมมติติต่างติต่างว่าโควิดจากเราไปภายในเร็ววันพริบตาปุ๊บ
<laughs> อือหือ ปึ้ม โอ้โห
เราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้ว
อ่ะฮะ ก็แนะนำการ layer เหมือนกัน เพราะว่าสมมติว่า
เดี๋ยวมันมีอะไรนะมันมีหลายฤดูกาล
ละ ใช่ใช่แล้วจริงๆสมมติว่าต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะข้างในเขาจะใส่ธรรมดา
ค่ะ
หมายถึงว่าสมมติเป็นเสื้อยืดธรรมดาแต่เป็นเสื้อยืดที่เป็นผ้าที่เหมาะกับฤดูหนาว
อืม
อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบบให้ความอบอุ่นหน่อยเสื้อยืดธรรมดานะฮะแล้วก็ข้างนอกก็เป็นโค้ทพอเข้าอาคารตึกตามบ้านช่องอย่างเงี้ยเ
อ่า อ่า
เขาก็เปิดฮีเตอร์ไง
ขาเขาก็เขาก็มักจะถอดโค้ทออก
อื
แล้วก็ข้างใน
เออ
ม
ก็ยังปกติ
อืม
อ่า
เออ
อืม
ไม่ใช่เราใส่แบบโหไปแน่นเลยพอเข้าอาคารปุ๊บถอดไม่ได้ไง
โอ้โหเพราะข้างในเขามีฮีเตอร์
เอ
เออ
กัน
อใช่อันนี้คือเทคนิค
ข้างในเป็นซาวน่าเลยนะ
ใช
ใช่
พ่กตัวสู้เลย่นะ
ใช
ใช่
ถ้าเกิดเทียบทวีป
อือหือ
ทวีปเอเชียก็จะหนาวแบบประมาณหนึ่ง
อือหือ อือหือ
ทวีปยุโรปก็จะหนาวประมาณหนึ่งนะมันก็จะแตกต่างกันเหมือนกันนะคะ
อือหือ มันแตกต่างแต่จริงๆมันคือดูที่อุณหภูมิแหละสมมุติว่าไปญี่ปุ่นมันก็หนาวถูกไหมฮะ
สโน
อืม
อ่าใช่
ก็มีหิมะก็ตก
อืม
หรือว่าถ้าไปฮ่องกงมันก็ ก็แค่ประมาณหนึ่ง
อืม
อืม
ถูกไหมฮะก็คือจริงๆแล้วจับจับไว้ที่อุณหภูมิดีกว่า
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าหนาวหนาวร้อนร้อน
อืม
อ่า
ๆอันนั้นพบแพทย์ละ
ก็อาจพบแพทย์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 เราเริ่มเราเริ่มเราเริ่มกิน balance วิตามินแล้ว
เรา
เราต้องเออเราเป็น anti
balance ฮอร์โมนอะไรเนี่ย
ร้อน
aging แล้วนะอันนั้นต้องไป anti aging ไม่เป็นไรหนาวหนาวร้อนร้อนยังไม่ถึงเราเอาล่ะนี่ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่มาฝากกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณบ๊อบบี้มากๆที่มาให้
ค่ะด้วยความยินดี
ขอบคุณค่
อย่ามาอี
หลายๆ
ะ
กบ่อยๆนะฮะ
ข้อคิดกับพวกเรานะคะเป็นไกด์นะคะและเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกับพี่ผู้หญิงคนนี้เก๋จริงๆคุณสุนารีราชสีมาค่ะ
มามามา
ไม่เป็นจะไม่รู้เลยว่ามันมันทรมานนะ
เหรอฮะมันยังไงพี่
ค่ะ
มันจะร้อนร้อนหนาวหนาววูบวาบหงุดหงิดง่ายมาก
เห็นไหมคะเราคุยกันเรื่องร้อนๆหนาวๆเรื่องอากาศหนาวอากาศเย็นบ้านเราไม่ใช่ว่าเราจะแต่งตัวสวยไม่ได้
อืม
แต่ถ้าพูดถึงร้อนๆหนาวๆเนี่ยเราจะต้องมาคุยกับพี่สาวคนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องมีผ่านเข้าสู่ช่วงวัยร้อนๆหนาวๆแต่ถามว่าหน้ายังสวยเก๋ปิ๊งอยู่ไหมปิ๊งอยู่มากขอต้อนรับพี่สุค่ะ
ใช่ <laughs> สวัสดีคะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี่ค่ะ
เห็นไหม
ก็คือภาวะวัยทองนั่นเองอ่ะถ้าพูดกัน
อืม
ภาษาที่เข้าใจง่ายๆเนาะ
ภาษาที่เข้าใจกันนะนะ
ใช่ก็คือวัยทอง
ก็คือวัยทองก็คืออายุประมาณตั้งแต่ประมาณเออสี่สิบห้า
สี่สิบห้าขึ้นไปหรือ
โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยหรือบางบางคนเริ่มสามสิบก็มีใช่ไหมคะ
ไม่แน่บาง บางใช่ค่ะมันบางทีอยู่ที่ความสมบูรณ์ของร่างกายของแต่ละคน
และแต่ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาการวัยทองเนี่ย
ต้องบอกว่าวัยทองเนี่ยนะ ไม่ไม่ไม่เป็นจะไม่รู้เลยว่ามันมันทรมานนะ
ค่ะ
เหรอฮะมันยังไงพี่สุ
มันจะร้อนร้อนหนาวหนาววูบวาบแล้วก็ หงุดหงิดง่ายมากเวลาไปทำงานกับเพื่อนร่วมงานก็หงุดหงิดกับสามีก็โอ้โห
อื ม
เขาก็จะไม่เข้าใจเราไอเราก็จะควบคุมอารมณ์ลำบากนะพี่เนาะ
เขาก็จะมองว่าเอ๊ะเราไม่เหมือนเดิมละทำไมเหวี่ยงวีนขนาดนี้เห็นอะไรก็ขวาง
อืม แต่พี่รู้สึกตัวเองเลยเหรอคะหมายถึงมีคนมาบอกพี่ว่าพี่มีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าพี่รู้เลยว่าพี่
รู้ตัว
พี่
เรา
ไหม
มี
รู้ตัวเรา
เออ
รู้ตัวเลย
รู้ตัวเราแต่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวตัวเองได้นะแล้วมากไปกว่านั้นคือพี่ไม่เคยรู้เลยว่าการเป็นวัยทอง มันทำให้มีปัญหาเรื่องของ ช่องคลอดแห้งหนูรู้ไหมว่ามันมันมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆมันต้องบอกว่า ฉี่บ่อย
ค่ะ
แล้วเวลาฉี่เราก็จะมีอาการ แสบร้อน
ค่ะ
อืม
มีมีปวดแสบปวดร้อนมันมีอาการแบบนั้นเลยค่ะมันทรมานนะคะแล้วเราต้อง
ค่ะ
อ่า
นั่งทำงานนะ
อืม
นั่งคอมเมนต์หน้าสวยๆแต่จริงๆจิตเราแบบกังวลมาก
อ๋อ
อย่างเงี้ย
มันมันไม่มันไม่ไม่สบายตัว
อ่า
ใช่ค่ะ
ถูกไหมพี่
แล้วแล้วพี่จัดการกับปัญหานี้ยังไงไปหาหมอหรือปรึกษาใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ตอนแรกพี่ไปหาหมอนะคะหมอก็บอกหมอก็ให้คำแนะนำว่าคุณสุอย่าอย่าเครียดมากนะวัยทองจะเป็นอย่างนี้บางคนอายุยังไม่ถึง ที่จะเป็นวัยทองแต่ว่ามีอาการเครียดจัดๆนี้ก็จะจะเป็น
ก็จะเป็น
ก็จะมีเกิดขึ้น
ได้
แล้ว
ได้
เป็นได้คุณหมอก็บอกว่าคุณสุครับจริงๆอ่ะคุณสุต้องต้องกินยาคุมนะเป็นการแบบสร้างฮอร์โมนให้กับตัวเองเพราะวัยเราตอนนั้นสี่สิบเก้าละสี่สิบเก้าการมีรอบเดือนทุกเดือนมันเป็นมันเหมือนกับเหมือนกับการ
ค่ะ
reset ร่างกายแล้วฮอร์โมนมันจะยังคงปกติแต่เรามันเป็นคนไม่มีวินัยพี่อะก็กินยาคุมกินไปสองสามวันแล้วก็หยุดแล้วก็ลืมพอลืมปุ๊บ
เริ่มใหม่หมด
รอบเดือนมันก็มา
อ่า
พอมาเอ้ากินใหม่
อืม
อาทิตย์หนึ่ง ลืมหยุดรอบเดือนก็มาเดือนหนึ่งมาสี่ห้าครั้งซึ่งมันมีความเสี่ยงมาก
ลืมอีก
มันผิดปกติด้วย
มันจะมันจะเออมันจะรวนกันข้างใน
มันจะรวนเดี๋ยวก็
อืม
โอ้
ไม่รู้นะเราก็คิดไปเองว่าระบบมันจะต้องรวนมากๆเราก็เลยไม่เอาก็เลยปล่อยนั่นแหละพี่ก็เลยเป็นวัยทอง
ค่ะ
อย่างนี้ก็แปลว่าเราเนี่ยได้เข้าสู่วัยทองอย่างเป็นทางการว่างั้นเถอะพี่
ค่ะเต็มตัว <laughs> แต่พี่ถือว่าพี่โชคดีมากนะ
ค่ะ
ในขณะที่ช่วงเวลาที่มันรวนมาสามเดือนนะอยู่ๆวันนึงพี่มีโอกาสได้รู้จักกับคุณจ๋าซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะ
อื
เขาให้คำปรึกษาพี่โอ้พี่ต้องขอบคุณเขามาก
ม
อ่างั้นเราก็ควรจะเชิญเขามาพูดคุยดีกว่าเพื่อจะได้ห่ลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาเดียวกันหรือกำลังเข้าสู่ปัญหาคล้ายๆกันจะได้มีวิธีป้องกันและดูแลนะคะเราขอเชิญผู้เชี่ยวชาญด้าน
ๆค่ะ ใช ใช่
สุขภาวะภายในนะคะ เชิญคุณสุวพีพรศิริเกียรติค่ะ หรือคุณจ๋าค่ะ ขอต้อนรับคุณจ๋านะคะ
ค่ะ
ภาวะที่พี่สุพูดถึงเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกวัยเลยไหมคะ
ปัญหาภาวะช่องคลอดแห้งอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นแค่เฉพาะวัยทอง แต่มันสามารถเกิดขึ้นกับผู้หญิงทุกวัยเพียงแต่ว่าในช่วงวัยทองอะค่ะ
อืม
จะพบเยอะ
อืม
แล้วพอตอนนั้นนะคะ ได้มาเจอคุณสุนารี แล้วก็เล่าถึงเรื่องแบบเป็นปัญหาวัยทอง แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับช่องคลอดแห้ง
ค่ะ
ก็เลยนึกถึงเจล ตัวเจลดูแลช่องคลอดแห้งตัวเนี้ยค่ะ ที่เป็นเจลมาจากประเทศไอร์แลนด์
ค่ะ
ตัวเจลดูแลช่องคลอดแห้งตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่หล่อลื่น แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น
ค่ะ
โดยมีทั้งหมด สอง ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยพอตอนเจลเข้าไปอะค่ะ
ค่ะ
มันจะไปเคลือบตัวเนื้อเยื่อในช่องคลอดก่อน ขั้นตอนที่สองก็คือมันจะสามารถให้ความชุ่มชื้นกับตัวเนื้อเยื่อในช่องคลอดได้เลย
อืม แต่ว่านอกเหนือจากการเป็นวัยทองแล้วเห็นบอกว่าความเครียดก็ทำให้เกิดอาการนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ โดยปกติเราเราอาจจะคิดว่าเครียดคือสมองใช่ไหมคะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ
อ่ะ
เวลาเราเครียดทีหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
สารในร่างกายเราจะปั่นป่วนไปทุกระบบเลยเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นตรงนั้นก็จะมีผล
เครียด เครียดลงน้อง
ใช่ค่ะ
เครียดลงน้อง <laughs> มันเพราะว่ามันมันมีผลหมดเนาะใน
ใช่
ใช่ใช
ร่างกายใช่ไหม่คะ และอย่างนี้ก็ต้องใช้ยังไงคะ
ก็คือเวลาใช้เนี่ยค่ะ ก็คือให้จับด้านบนของปลาย
เนี่ยค่ะ
ด้านบนของกระป๋องเขย่าก่อนค่ะ ให้มันไหลเจลมันไหลลงมาตรงส่วนปลายของหลอดอะค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดฝาค่ะหลอด
อย่างนี้ค่ะ เราจะนั่งก็ได้ค่ะนั่งแล้วก็สอดเข้าไปหรือว่าจะนอนแล้ว
ใช่ค่ะ
ชันเข่าแล้วก็สอดเข้าไป
ใช้แล้วทิ้งเลย
ใช้แล้วทิ้ง
ค่ะครั้งเดียวครั้ง
ใช่ค่ะ
เออไม่
เดียว
เลย
ให้เก็บนะคะ
แล้วก็เปิดปุ๊บก็ต้องใช้ทันทีด้วยค่ะ
อืม
อ่าเปิดปุ๊บใช้ทันทีด้วย
แบบนั้น
พี่สุใช้มาปีกว่าแล้วค่ะปีกว่าแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะ
คือมันมันแก้ปัญหาได้นะเพราะว่าตัวตัวพี่สุเองพอใช้ปุ๊บจากที่อาการที่พี่บอกว่ามันมีอาการระคายเคืองแล้วจนจนแสบแห้งแล้วคันเนี่ย
อืม อืม
มันค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายมันมันหายไปแต่พอเราจะรู้ตัวน่ะพอมันเริ่มรู้สึกแบบยิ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 บ
มาอีกแล้ว
มาอย่างเงี้ยเราก็ทาเหมือนทาโลชั่นน่ะ
อ๋อมันก็มันก็มีสิทธิ์ที่จะไปไปมามา
ใช่ค่ะค่ะพี่สุก็อยากจะบอกต่อสิ่งที่ดีๆนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงหลายคนที่มีปัญหาแบบนี้แต่ว่าไม่กล้าพูดคือรีเจลใช้ง่ายมากนะคะจริงๆแล้วใช้อย่างต่อเนื่องได้แล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าไม่มีไม่มีส่วนผสมของฮอร์โมนนะ
หนึ่งกล่องก็จะมีหกหลอด
หลอดหนึ่งดูแลไปได้ถึงสามวันเลย
ค่ะ
นะคะวันนี้พี่สุก็มีโปรพิเศษพิเศษมาฝากปกติแล้วเนี่ยรีเจลเนี่ยกล่องเนี้ยแปดร้อย
ค่ะ
โทรเข้าไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด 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 แล้วบอกว่าจะซื้อรีเจลสั่งจองสิทธิ์รีเจล
ค่ะ
ในโปรของพี่สุนารีห้าสิบสายแรกนะคะเดี๋ยวจัดโปรให้พิเศษพิเศษเลยไม่ถึงแปดร้อยแน่นอนกล่องหนึ่งนะคะ
นี่ อ่า
โทรไปนะคะหรือว่า add ไลน์ แอท รีเจลนะคะหรือว่า Facebook รีเจล ที เอช นะคะ
ค่ะ
จริงๆมีขายตามร้านขายยาทั่วไปนะคะแล้วก็ร้านบูธนะคะแล้วก็
ค่ะ
Lazada แล้วก็ Shopee สั่งได้เลยสะดวกมาก
อืมสะดวกมาก
อำนวยความสะดวกหมด
ค่ะ
นะผู้หญิงเราต้องดูแลตัวเองนิดนึง
เนาะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ขอบคุณพี่สุมากเลยนะคะที่มาแนะนำอะไรดีๆแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณจ๋าด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณคุณจ๋าด้วย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณเสื้อพิธีกรนะคะจากมาริฮอนบีชูรันเวย์ค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราสี่คนลาไปก่อนอย่าลืม พบกับ The Queen ราชินีโต๊ะกลมได้ทุกวันเสาร์เวลา หกนาฬิกายี่สิบห้า นาที แล้วก็ฝาก The Queen Uncut ทาง Guts Channel ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถดู The Queen ย้อนหลังได้ด้วย อย่าลืมกด notification กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ